ก็มาต่อกันนะครับตะกี้หน่วยความจำเต็ม ก็เราพูดถึงน้ำมันเกียร์นะ น้ำมันเกียร์คือ น้ำมันเกียร์ที่ดีคือน้ำมันเกียร์ที่รักษา คุณสมบัติ เอาไว้ได้ ตอนที่ร้อนก็ ไม่เหลวเกินไป ตอนที่เย็นก็ไม่หนืดเกินไปนะครับ รักษาคุณภาพระดับกลางได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ สารเติมแต่ง ในน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ base oil ที่ใช้นะครับ ยิ่ง base oil ที่ใช้มีคุณภาพดี แล้วก็ สารเติมแต่งที่ใส่เข้าไปมีคุณภาพดีเนี่ย ก็ราคาก็จะยิ่ง มีความสูงขึ้น แต่ ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเครื่องบางยี่ห้อ ถ้าเรา มีความรู้นิดนึงเราอ่านฉลาก เราดูฉลากเป็นเราดูรหัสเป็น รหัสของมาตรฐานต่างๆเนี่ยทั้งไทย ของเยอรมันหรือว่าของสหรัฐเนี่ย เราซื้อน้ำมันเกียร์เนี่ยเราซื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยแล้วเราดูฉลากเนี่ยเราจะ เปรียบเทียบได้เลยครับ ทุกวันนี้อย่าใช้ความรู้สึกซื้อน้ำมันเครื่องอย่าใช้ความรู้สึกซื้อน้ำมันเกียร์นะครับ ให้ลองศึกษาพวก รหัสต่างๆ พวก base oil พวกสารเติมแต่งต่างๆเนี่ย พวกเคมีเนี่ยแล้วก็ ลองดูแล้วก็ลองเปรียบเทียบดู เช่น คำว่า synthetic semi synthetic fully synthetic อะไรแบบเนี้ยลองไปศึกษาดูนะครับ ผมก็มีความรู้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ มีความรู้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลย เดี๋ยวว่างๆผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องแล้วกัน วันนี้ก็จะมาพูดต่อกันกับ Honda City ก็เคย ขึ้นเขาแล้วเกียร์เหม็นไหม้ก็คือเกียร์เนี่ยยกลงมาแล้ว เดี๋ยวจะ หรือดูว่ามีความเสียหายอะไรบ้างนะครับ เจ้าของรถเนี่ยเคยไป flushing มาแล้ว flushing มาอะไรมาก็รู้สึกว่า ยังเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ ก็ มันได้ไหม้แล้วเนาะ มันก็ ไม่น่าจะมีอะไรที่ ดีขึ้นนะครับ ผ้าคลัตช์ไหม้ได้ไงก็คือ อาจจะเกิดจากความร้อนแล้วก็เกิดการสลิปครับ ก็คือ material ในการทำผ้าคลัตช์เนี่ยคือผ้าคลัตช์ของชุดซ่อมเกียร์ออโต้เนี่ยผมบอกนะมันมีหลายเกรดมาก มีจีนมีไต้หวัน มาอีกแล้ว ลงไปก่อน ลงไปก่อน ลงไปก่อนอย่าเพิ่งซน นะครับ เกียร์ออโต้ ชุดซ่อมเกียร์ออโต้ เช่น พวกซีลโอริงยางต่างๆนะแล้วก็ผ้าคลัตช์เนี่ยผมบอกเลยว่า ถูกแพงต่างกันที่ อันไหนทนความร้อนได้ดีกว่ากัน นะครับ สมมุติว่าเราใส่ชุดซ่อมของจีนเนี่ยมันก็ทนความร้อนได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราใส่ของดีๆใส่ของพวกของอเมริกาเนี่ย มันก็ทนความร้อนมากกว่าของพี่จีนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า เกียร์ออโต้เนี่ย มันสามารถ modify ได้นะ แล้วชุดที่ modify เขาเนี่ยเขาทำมาทุกอย่างคือเพื่อทนความร้อน ทนความร้อนอย่างเดียวเลย นะครับ แล้วทำไมเราถึงไม่ทำให้เกียร์เราเย็นขึ้น ทุกวันนี้ผม รับติดตั้งออยเกียร์ ออยน้ำมันเกียร์ ออยน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีที่อู่ก็จะมีของเซตแคปกับไฮบริดนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะทำคลิป แบบเจาะจงสำหรับออยเกียร์กับออยน้ำมันเครื่องเลยนะครับ วันหลังนะ ก็คันนี้นะครับ ลูกค้าไฟเขียวก็ให้ผ่าเกียร์เช็คความเสียหาย แล้วก็ติดออยน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะขาดตอนนิดหน่อยนะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆผมพูดไปแล้วก็นึกไปนะ ไม่มีสคริปต์คือพูดอยากพูดอะไรก็คือพูดเลย บางทีมันอาจจะ ออกทะเลออกเบี่ยงเบนประเด็นไปบ้าง แต่ว่าการซ่อมเกียร์ออโต้สักหนึ่งลูก มันมีอะไรมากกว่าการเปลี่ยนซีล แล้วก็เปลี่ยน O-ring เปลี่ยน ต่างๆ เปลี่ยนผ้าคลัตช์หรือผ่าท้องเนี่ยมันมีมากกว่านั้น งานที่ผมเจอทุกวันเนี่ยคือผมบอกเลยว่า ส่วนมากนะ ไม่ใช่งานเปลี่ยนซีล เปลี่ยน O-ring เปลี่ยนผ้าคลัตช์ บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้านะครับ ระบบต่างๆของรถ แต่ว่ามันไปออกอาการที่เกียร์เนี่ยมันก็มีนะครับ คนเป็นช่างก็ต้องดูงาน มีเครื่องมือที่พอที่จะรู้สาเหตุได้ แล้วก็จบงานลง เอางานนั้นลงได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไปเป็นที่ระบบไฟ แต่เราไปเปลี่ยน พวกชุด mechanic พวกชุดผ้าคลัตช์ชุดซ่อมเนี่ยก็ไม่หายนะ เพราะว่ามันไม่ตรงจุด ถึงต่อให้เราใช้ชุดซ่อมดีแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงจุดมันก็ไม่จบนะครับ คันนี้ผมก็เช็คดูแล้ว solenoid ทุกอย่างนะ A B C D ทำงานทุกตัวนะครับ solenoid ล็อก solenoid ล็อก เวลาเข้าเกียร์ P ก็ทำงานนะครับ เซนเซอร์ output input นะครับทำงานนะครับ ทุกตัวไม่มีโค้ดฟ้องอะไรนะครับ แล้วก็เกียร์เคยเหม็นไหม้นะครับ ก็จะหรือผ่าดูข้างใน เพราะว่าถ้าไม่ผ่าดู ก็ไม่เห็น เพราะว่า มันก็2 ปีแล้ว ความเหม็นไหม้เนี่ยมันก็หายไปกับน้ำมันเกียร์ เกียร์ที่พัง เกียร์ที่มีปัญหาเนี่ยสมมุติว่าถ้าเข้ามาหาผมคนแรกเลยนะถ้าผมเป็นคนแรกของคันนี้ไม่ได้ไปหาที่อื่นก่อนเนี่ย สิ่งแรกที่ผมจะทำคือ ผมเช็คสแกนรถก่อน ลองวิ่งดูถ้าสมมุติรถมันพอวิ่งได้ลองวิ่งดู แต่ถ้าสมมุติรถวิ่งไม่ได้เนี่ยผมจะดึงไม้วัดเนี่ยออกมาดมดมน้ำมันดูก่อน ถ้ามีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับ เกียร์ลูกนั้นมีปัญหา เกียร์ลูกนั้นมีโอกาสที่จะมีปัญหา ประมาณ 80% up นะครับ จริงๆมันเกือบ100เลยแหละแต่ว่าผมเผื่อไว้นะเผื่อเล้ง เอาไว้ โอเคครับเพราะว่าที่เผื่อไว้เพราะว่าเรา ไม่เห็นข้างในก็ไม่อยากจะฟันธงถึงแบบ 100% แต่เกียร์ถ้าได้เหม็นไหม้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเคครับก็ช่างใหม่รับซ่อมเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ 0958781365 นะครับ Honda City นะครับตอนนี้ก็งานพอมีมาเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ขอบคุณคนที่มันจะมีอยู่คนนึงอ่ะผมลงคลิปอะไรก็แล้วแต่ชอบมากดไลค์อ่ะคนเนี้ยผมขอบคุณมากเลยนะแต่ผมยัง ไม่ได้เข้าไปดูว่าใคร ขอบคุณทุก Subscribe นะครับถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็ กดติดตามกดแชร์นิดนึงนะครับคลิปของผมอาจจะไม่ได้สวยหรูไม่ได้แบบว่า ดูหน้าปกดูดี ลองเปิดใจฟังดูครับแล้วลองจับใจความผมผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ลองเกาคำของผมที่พูดออกไปก็คือมันเป็นความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับโอเคก็วันนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ